สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินก้อยค่ะก้อยบ่ใส่เลือดเนาะค่ะเนาะ ผักแกล้มก็สิมีผักกาดค่ะ แล้วก็มีโหระพาค่ะ มะระขี้นกค่ะ หรือว่าผักไทรนะคะเนาะบักพริกหวานแล้วก็ กระเทียมค่ะพี่น้องผักแพรวผักหนอกค่ะ ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บนั่นเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะโบลายยายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยนะคะเนาะ คืออยากอีกแล้วพี่น้องแนวแซ่บ <laughs> แต่ว่าอยากแบบอัน ก้อยอันแบบบ่ใส่เลือดแหมพี่น้อง คำแรกแหงมันค่ะพี่น้อง แซ่บ บักพริก แซ่บมาก มะระขี้นก ก้อยขมๆคือเก่าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินดิบคือเก่าเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่รสกันเด้อค่ะ ผู้เพิ่นบ่กิน เนื้อบ่กินของสดก็ได้ ตับหวานมาก มะระ ผักใส่หน่อยพี่น้องกรอบกรอบ ผักหนอก ผักแพรว มาๆค่ะพี่น้อง ไม่อยากกิน แบบ พริกขี้หนู ผักแพรวยอดงามงามค่ะ ผักกาด แซ่บมาก มาเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มากินนำแม่โรสพาแซ่บเด้อ แซ่บแซ่บเลย แนวมักมันกล้วยค่ะพี่น้องเอ้ย กินยามใดแซ่บยามนั้น <laughs> ของแซ่บเยอะก็ปูมักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ โหระพาก็งามงาม ผักหนอกพี่น้อง ผักหนอกหน่อย แซ่บแซ่บพี่น้อง มันเดี๋ยวมีแนวดับคาว ตับค่ะ หวาน
แม่ขาดูหนูค่ะ
กินอะไรคะ
อร่อยมาก
แซ่บหลายปะคะ
แซ่บหลาย
สวัสดีค่ะป้าป้าน้าอย่าง
สวัสดีค่ะ
<laughs> นั่งกินอยู่ข้างๆค่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าคลิปนำ
น้องเฟิร์นกินข้าวกับไข่ดาวแต่มันติดกระทะ
<laughs> เลยเป็นไข่กระจายใช่ไหมคะลูก
ได้
อร่อยเหมือนกันเนาะ นั่งกินอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ บ่ได้เข้าคลิปนำเพราะว่ามันเป็นของดิบนะคะ เป็นของดิบเดี๋ยวสิมีดราม่าเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บมากเลยพี่น้อง ผักใส่หน่อย มะระขี้นกบ่ท่าน ขี้นกของแท้เลย ผักแพรว เข้ากันให้ได้ค่ะเนี่ยมีกับลาบ แซ่บมาก แซ่บตลอดวันที่พี่น้องมา <laughs> ว่าหลายพี่น้องมันจะกินเบิร์ดบ่เนี่ย เบิร์ดบ่เบิร์ดค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ พริก แซ่บ ก้อยใส่เป็นต้นหอมผักชีหลายๆ ค่อยแซ่บพี่น้อง แซ่บ ขมอำลำเลยค่ะ น้ำหอมพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งหอม งาม ใบโหระพา ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวเนาะฟังแต่ว่าข้าวเหนียว เผ็ดเผ็ด
ข้าวน้องเฟิร์นก็จะหมดแล้ว
เก่งจังเลยค่ะ
กินหมดก่อนแม่รสอีกเพราะว่าน้องเฟิร์นกินก่อนแม่รส
ค่ะ เฟิร์นกินนำไปก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
กินความแน่พี่น้องข้าวเหนียว เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง เอาละค่ะบัดนี้ก็สิลาพี่น้องเพื่อสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซ่บค่ะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ